สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่4ฮะเดือน กรกฎาคมหรือเปล่าวะเดือนอะไรวะ
อุ้ย
กรกฎาครับผม เวลา
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอาซ้ำไม่โดน
02:40ครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับไอ้มอนเตอร์แบงก์กับมอนเตอร์ตังฮะกำลังไต่แรงขึ้นบีทองครับผม
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
เอาเรื่องไหมครับ วันนี้ เราคุณรู้ฮะคลิปผมทำตอนทางตีบ่อยอยู่แล้วครับผม วันนี้จะเป็นการตีบวกครั้งสุดท้ายหรือเปล่าฮะมาดูกันครับผม คอลชินี่ฮะ2,000เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งฮะ2014บวก6กันนะครับผม
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ถ้าตีติดก็มูลค่าทั้งหมด
เฮ้ย
21M ครับผม
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
จะเป็นการตีครั้งสุดท้ายหรือไม่
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ไอ้เฮียนี่ก็เอาเรื่องทั้งปีฮะ
มันหัวร้อน
ตอนนี้ตกต่ำฮะ อยู่บีเงินฮะฤดูกาลที่แล้วอยู่บีทอง บ่นมากเลยมุนเลื่อยทำเฮียอะไรไม่ได้ฮะ เอเลี่ยนตังได้เก่าไว้เอ้ยมอนเตอร์ตังฮะ เรามาดูกันนะครับ เข้าเรื่องแล้ว
บอกแน่มันเตอร์อยู่หันบีมันเตอร์ตอนนี้อยู่แค่เอแดง
มอนเตอร์ฮะขับใหม่เขาจะไปตั้ง2-2ฮะเขาอยากปะทะกับ BBM เฮ้ยยูเซอร์ ความฝันฮะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ย
คอลชินี่บอก 6ฮะ
เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
มาครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อะไรมันเดือดร้อน
<laughs> บ้าแล้ว แหลงตกต่ำฮะ ให้นักเตะพักผ่อนไปหาเมียเยอะเกินไป
เฮ้ย มันโม
หัวร้อนแล้วฮะแพ้4แมตช์รวดนะวันนี้เพิ่งกลับมา
มัน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
ฮะคอลชินี่เราครับผม
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้หมกมันทำไม
อัปเกรดไปเลยฮะ ครั้งสุดท้ายในการฟีฟ่าลายสาวของผมหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผม แล้วแต่ชะตากรรมครับผม
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เจอจรัส
เฮ้ยลามอส
เอาเรื่องไหมเอาเรื่องไหม
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะบุกมาอีกแล้วครับ
เอาเรื่องมาแบงค์ติดเฉยป่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
เอาไงวะ เอาไงวะ 21M ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
อย่างนี้มันต้อง
บวก7ครับผม หยุดแล้วครับ
ว่าแล้ว
เจอกันครับผม